ก็ขอกราบสวัสดีคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้ผมก็จะมาเล่น map เอ่ออะไรนะ Cheese is Game ป่ะ Cheese Game เอ๊ะอะไรวะ เอ่อ Cheese Game น่าจะ Cheese Game ป่ะ เออน่าจะชื่อ Cheese Game นะ map นี้ชื่อว่า Cheese is Game ก็ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรก แล้วตัวละครผมก็เป็นแบบนี้อีกแล้ว เอ้ย ผมไม่ค่อยชอบเลยอะตัวละครแบบนี้โอ้มันดูแบบ ตัวละครผมหายไปไหนไม่รู้ชุดชุดผมอะ นี่ทางอะไรเนี่ย อู้ไปเขาวงกตนั้นทุกคนแล้วก็มีชีสลายล้อมเต็มเลย เฮ้ย ตกใจ นี่หนูเหรอ โอ้โหตัวเบอเริ่มเลยตอนแรกนึกว่าตัวเตี้ย โอ้ยโอ้ยจะรอดจะรอดจะรอด เอออ้าว เขาจะโซนแล้วมันจะตามมาไม่ได้ อ๋อ ไปทาง ไหนต่อ ทางนี้มันจะมีนะ ทางนี้อะไรอ่ะ นี่ประตูด้วย อันนี้ใช้ Robux เหรอ แล้วประตูนี้ทำไงอ่ะ กุญแจสีเหลืองเหรอ สีเขียวหรือสีเหลือง ทางมันเถอะ ไปต่อ อืม ไปทางนี้ก็ได้ อืม ทางนี้ล่ะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ my god ไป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 อุ้ย เฮ้ย จะชีดจะชีดจะชีดไอ้ เอ๊ะ ตาย แล้ว แล้วมันต้องเริ่มใหม่หมดเลยปะ เลย มันเริ่มใหม่ไหม มันเริ่มใหม่หรือเปล่าวะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ข้างล่างเป็นชีสเหรอ แล้วมันต้องทำไงอ่ะ เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอ้โห ตัวนี้มีทางด้วยวะ เฮ้ย อันนี้ต้องใช้กุญแจสีแดง โอเค แล้วตรงนี้ล่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เจอชีสแล้ว ชีส โอเค ไปต่อ เอาเจอเพื่อน ไอ้เพื่อนเอามาจากไหนอ่ะ เอ้า ข้างบนเหรอ โอ้ โอ้ เออ เมื่อกี้ก็ลืมสังเกตเลยว่ามัน มันเริ่มใหม่ไหม ไป นี่นะทุกคน เอ้ยเสียงมาอีกแล้ว ไหนวะ นั่นไงว่าแล้ว นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เอาตามมาไม่ได้เลยเหรอดีจังเลย มาดิมาดิมาดิเอ๊ะ มาดิมาดิ เออ อืม มันจะมาหาผมไหมเนี่ย มามาตรงนี้ ผมก็จะรีบไปเลย รอห้าวิพอหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าโอเค ไปกว่า อันนี้เขาน่าจะเคยไปแล้ว อืม อืมที่เดิมเลยดีกว่า เอาดิเพื่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยมันเก็บได้ครบป่ะแล้วมันก็ไปใช่ไหม ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ เป็นเป็นเลย อันนี้ อันนี้มานี่มานี่ โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วเอ้า โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว เอ้า มันเป็นไรเนี่ย มานี่ เอ้ยเอ้ยมันคือกับดักสินะ นี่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 เอ้ยจะว่าไปมันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้หนู ดุ ไปเลยแบน เพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ยังไม่ไป ผมต้องจำหา ชีสโอ้ my god มาได้ไงวะเนี่ย อืออือแม่งมันบังอ่ะ ทำหน้าจออย่างนี้ก็ได้ เพื่อนเร็วเพื่อนโอ้โหรักรักหนูไหมเพื่อนเอ้ยเออตามเพื่อนไป โอ้ชีสเจอชีสแล้ว โอ้ตรงนี้มีทางไปด้วยไม่เอาดีกว่า ทางเดิม มันมาอีกแล้วไง ไหน โอ้ เกือบไปแล้วไม่ล่ะเกือบไปแล้วเจอชีสเจอชีส เอาชีสก่อนเอาชีสก่อนเอ้ยตรงนี้มีทางขึ้น โอ้เกือบไม่รอดเอ้ยแต่เราเห็นกุญแจสีเขียวเนาะใช่ไหมทุกคนนั่นแหละ ลงไปเอา แล้วก็กดคลิกใช่ไหมแล้วก็ขึ้น โอเคยังไงต่อ เอ้ยมีทางไปด้วย อ่า โอ้เจอชีส โอ้ยตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีน้ำเงินน่ะ เรามีแค่สีเขียว อืมตรงนี้ล่ะ คืออะไรวะเนี่ยงง เฮ้ยเจ้า เอ้ากระโดดไปไม่ได้อะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีทาง ไง อ๋อ โอเค แล้วก็เราก็จะว้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม <coughs> เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย โห เป็นห้องเล็กๆนะ โอ้โห อะไรเนี่ย เป็นอะไรอะคือ ไอ้ที่เก็บอ๋อเป็นชั้นวางของ ไม่เห็นจะมีของอะไรเลย เฮ้ยอันนี้ให้ใส่รหัสผ่านเลยก็ไม่รู้นะครับนี่สองสี่แปดสาม ลองใส่ดูสองสี่แปด สาม กด ไม่ได้เหรอ เอ้า แล้ว แปดสี่สามสองอะ ลองดูซับซ้อนหน่อยแปด สี่สามสอง ปึ๊บก็ไม่ได้อะ เอิ่ม ลองสามสี่เอ๊ะสามแปดสี่สองนี่ สาม แปด สี่สอง เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยได้ว่ะสามแปดสี่สองผมไม่ได้ขึ้นไปนี่ว่ะ วิ่งไม่ได้เลยนะโอ้ยเพื่อน ไปด้วยกันสิ โอ้ยโคตรมืดเลย โคตรน่ากลัวเอ้ยแต่ก็มีตะเกียงไงใช่ไหม ตะเกียงที่วางไว้ตรงบนหัวนอน ก็เดินตามไป โอ้เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย ปึ๊บ เอาขึ้นได้ด้วย อะไรอะข้างบนมีอะไร เฮ้ย มีทางลับด้วย เฮ้ย ทางลับแล้วไงต่อ อ๋อ ทางลับไปไม่มีอะไรเลยครับผมแค่แหละ อ๋อเพื่อนทำไมเองไม่ได้อะ อ๋อ โอ้นี่ไงเจอกุญแจสีแดงนี่ก็ชีส อ้าว แค่นี้เหรอ แล้วก็อะไรอะ ตรงนี้เป็นทางตันนะครับ เขาให้วิ่งกระโดดไปเหรออือจ้ะเฮ้ยกุญแจสีน้ำเงินเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม นี่เรามีกุญแจสีแดงแล้วไปทางไหนต่ออะ เอ๊ะตามเพื่อนไปคน ตามเพื่อนคนนั้นไปดีกว่า ไปคนนั้นอยู่ไหน อ๋อนี่ไงเพื่อนพาไปเลยสิเพื่อน ไปทางไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง โอ้ เข้าใจละ ไป รู้ละอุ้ย ลุยเลย แล้วก็ไปทางนี้ อ่าฮะ ก็วาร์ปกลับไป แล้วก็จะวาร์ปไป อ่า แล้วก็เอาอันนี้ไปต่อ เอ้า ไม่ใช่เหรอ ให้ปาโกก่อน โอเค ปาโกก่อนก็ได้ คือผมก็เคยเป็นนักปาโกมาก่อนครับ ก็ไม่อยากจะโม้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อุ้ย จึ๊บ เอออืม อีเดง ไป เออ เออติดติดติด เอาจึ๊บ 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 อุ้ย เออ โอ้ ลุยไป โอ้ย ลุยเลย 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 ลุย ลุย โอ้ย พลาดตรงนี้ตลอดเลย แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ทำให้มันได้แบบนั้นดิวะ มันเป็นอะไรวะ ไม่ เนี่ย ตรงนี้มันทำได้นะ แต่ตรงนั้นไม่ทำไม่ได้ งง คือมันสูงกว่าเดิมเมื่องั้นเหรอ หรืออะไร เออ น่าจะสูงกว่าเดิม อืม ตรงนี้ยังพลาดเลย มา ไป ไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เปิดอันติแล้ว มา คือมันไม่มีตัวล็อกนี่ไง เนี่ย มันกดตัวล็อกไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นต้องไปอย่างนี้สินะทุกคน นี่แหละ <laughs> เฮ้อ เออ อืม นี่ต้องใช้เทคนิคฆ่าไม่ตาย ปึ๊บ นี่ไง อาจจะ เออ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไร คนเรามีผิดพลาดกันได้ อืม อืม ไม่ดี ไม่ดีนะ อย่างเงี้ย ไม่ให้อภัย ไม่น่าให้อภัยอย่าง เด็ดขาด โอ้ย เมื่อไหร่จะผ่านว่าแม่ง โอ้ย มันจะไหลละ ไปเพื่อน พาไปหน่อยดิเพื่อน ไปไงอะ ข้างบนนั้นมีชีสอยู่ แค่ชีสใบเดียวไม่ต้อง โอ้ย อืม อืม เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเอาจริงแล้ว จริงแล้วเว้ย เฮ้ย กูบอกเลย กูเอาจริงแล้ว นี่ เป็นไง โอ้ รู้สึกเบื่อชีวิตตัวเองมาอย่างนี้ก็ไม่รู้ เออ โอ้ มันได้อยู่แล้วเชียว เราไม่น่าประมาทเลย เฮ้ย เหี้ย เพื่ออะไรวะ เฮ้ยแม่งเฮ้ยไหนอีแม่งสร้างเกมบากัวมาเพื่ออะไรวะแม่งเขาไม่อยากจะเล่นเกมบากัวกันหรอกเขาอืออืมกว่าจะผ่านเย่โอเคแล้วก็เอาไม้มาต่ออ่าเย่ได้แล้วแล้วก็ต้องไปทางไหนอืมโอ้โหดีนะไม่มีเสียงจับสเกร์โอ้ my god อ้าวหายหมดเลยเหรอโอ้หายไปเดินสงสัยคลิปนี้ต้องยาวแน่เลยที่ผมไม่ได้ตัดผมขี้เกียจตัดนะหรือตัดไม่เป็นก็ประมาณนั่นแหละเออมันเข้ามาเออแล้วถ้าจะให้แบบเอาวิดีโอบนคอมมาย้ายไปในเครื่องโทรศัพท์ก็ขี้เกียจอ่ะอืมก็เลยไปยาวๆอย่างนี้แหละอีแค้นต้องชำระโอ้เฮ้ยไม่ต้องชำระไม่ต้องชำระละนะอืมแม่งเออก็ดูด้วยไปเออไปทางนี้ก็ได้อืมโอ้ my god แม่งมาดักรอเลยนี่ว่าอะจึ๊บมาดิโอ้ยเห็นจมูกด้วยมาสิแจ๊เอ้ยเห็นจมูกด้วยเอามาสิแจ๊ไอ้นี่เห็นจมูกด้วยเอ้ยมาดิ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 เออเจอเจอเรารีบไปกันดีกว่าเอ้ยตอนนี้หนูมันจะมาโอ้ my god ตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วยังไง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 เออไปทางนี้รอดทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้แม่ให้เจ้าช่วยโอเคไปทางนี้สินะไปทางนี้ทางนี้โอ้ไม่โอ้โหโอ้โหโอ้เสียวหลังบัสอินนูอีโอ้คนต่อไปทางนี้ใช่เออก็เฮียแล้วโอ้ทางตันด้วยเย่จุกครับ จะเล่นจบปะเนี่ยวันนี้ ฮะถามจะเล่นจบไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ปรับไม่ได้แหละ อันนี้คือ เอื้อรับแสงมิตรภาพ อะไร อะไร อะไรอ่ะ มันควรจะไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ฉากคัตซีน ดูสิ อะไร เปิดเสียง What the เงียบมาก เอ้ยเสียงเพลง เออปิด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 ได้ไหมเนี่ย โอ้ย เออน่ากลัวจังวะ เขากดแบบใหม่เหรอ โอ้ยโคตรน่ากลัว มันยากกว่าเดิมเพราะว่า สิบสองอัน โอเคดี โอเคครับ เพื่อเพิ่มความท้าทายมันจะเล่นแบบนี้ต่อ แบบสิบสองมาแล้วทุกคน เพิ่มความท้าทายนะ ไม่ก็เลยนะ ว้าว ว้าว ว้าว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  นี่ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย โอ้พระเจ้า เรียกออกจากเพลงนั้นเถอะ จะจะเออเจอละ สองอันแล้วทุกคน เอ้ยมีเสียงเพลงดี ไปทุกคน เราจะมันจะมา ว้าว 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 ห้าเลยครับ โอ้ย ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อน ตามมาแล้ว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  ไม่เรียกเพื่อนวะ โอ้เพื่อนไม่กับตายแล้วนะโอ้ ไม่ต้องไปหาเพื่อนด้วยเราจะชอบเพื่อน โอ้พระเจ้า โอ้ shit ครั้งนี้ไม่ใส่ jump scare แล้ว ไม่อยากแล้วอ่ะ โอ้ เอ้ยมันจะสีแดงในที่สุด อย่ามาโอ้ my god ว้าวว้าวว้าว ตกใจเลยเว้ย พูดแค่นั้นแหละ ตกใจ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนโอ้ เออใช่ตามเพื่อนไป ไปเราต้องตามผู้หญิงคนนี้ไปนะผมหัวชมพูเชียวนะ เดี๋ยวมันจะมาแล้ว เดี๋ยวเขามันจะมาแล้ว เว้ย เฮ้ย คุณครับผมเจอชีสครับ เฮ้ยเราต้องไปกับเพื่อนดิ เพื่อน เราได้ดิเฮ้ยผมไม่อยากอยู่คนเดียว เอ้า เพื่อน ไปที่ไหนกันหมดอ่ะอ๋อนี่ไง แหมเพื่อน ชักนิ่งกันได้จริงๆนะ เจ้าช่วยเอ้ย อะไรอีกครับ โอ้ เห็นไหม คนนี้วิ่งได้ด้วย โอ้ What the fuck นี่คืออะไรครับยากกว่าเดิมยังไงหรืออะไรครับงงครับฮัลโหล เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากเจอคนไทยลอยได้เอ้ยไม่ใช่เด็กคนอังกฤษลอยได้ คนสหรัฐอเมริกาลอยได้โอ้พระเจ้าช่วย อ้วนด้วยนะเนี่ยกินอะไรมาครับพี่ ลงละ แล้วประเด็นคือมีกูคนเดียวด้วยไง เออ ไหนเพื่อน ตามมาเพื่อนโอ้เราเนี่ยรู้ทาง ว้า ไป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  ไปโอ้ยตามหลังกูติดเลย เพื่อนทำไม โอ้ โอ้ my god เพื่อนมึงรู้ไหมว่ากูเกือบไม่รอดเพราะมึง หรือเพราะกูอะ ส่ง ว้าว คือคนนั้นจะตายไปแล้วก็ ให้เขาเลย โอ้ยังรอดคิดเอายังรอด โอเคครับ ไป เดี๋ยวพวก โอ้โหอันนี้อ่า อ๋อแผ่นไม้อุ้ยขอบคุณมากเพื่อนโอ้ที่สอนเรานะนี่ เก่งจริงนะ ไปเถอะเพื่อน โอ้ตกใจหมดเลยผู้สาว โอ้ มายัง ไปทางไหนต่อ อันนี้เหรอเพื่อน โหนั้นนี่เก่งจริงเลยว่ะ โอ้โห ไปโอเค โอ้ ไปกันต่อเพื่อน นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหทางยาวเฮ้ยกูไม่มีเพื่อน โอ้ไม่นะ นี่คือจีบกันแล้วเพื่อน กินได้ไหมเนี่ย ปิดซะ ไม่ชอบ ไม่ใช่ใช่ไหม กูไม่ชอบ มึงจะเล่นจบไหมเนี่ย ถามจริง ตามตามเพื่อนไปเรื่อยๆโอ้ยมันลากตีนมาให้ตูเลยดิว่าเฮ้ย เพื่อน เอาไว้นะเพื่อนตายเพื่อนที่ร่วมทางเราทุกครั้ง เฮ้ยพวก ฉันไม่สิ ไหนวะเข้าไปโอ้ย ไปไวจังวะ อย่าให้ต้องเจอแค่ เฮ้ยไปกับผู้สาวนะปลอดภัย สาว โอ้น่ารักกันเลย ไปสีแดงโอเค เออ เราด้วยเราด้วยเราด้วยไปสีแดงไง ไงสีแดง โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ <gasps> โอ้ my god มันมาตามกูมา ไม่ เอ้ยมึงจำไว้กูมีไม้กระทา ไม้เหี้ย ไม้กระทา นี่ครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ นะครับ ก็คำมาเล่นใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะ อี พี นี้โอ้โหโคตรยากเลย นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ